ของเจ้าหน้าที่ประจำด่านเก็บเงินปากน้ำ2นะคะทางด่วนกาญจนาภิเษกคือเจ้าหน้าที่คนนี้นะคะช่วยเก็บสุนัขที่ตกจากรถแล้วอยู่บนทางด่วนสุนัขตัวนี้นะคะมีอาการขาหักด้วยพอเจ้าหน้าที่คนนี้ไปเห็นเข้านะคะก็เลยนำตัวมันเนี่ยนะคะไปรักษาที่โรงพยาบาลสัตว์ก่อนที่จะประกาศตามหาเจ้าของค่ะสุนัขพันธุ์โกลเด้นรีทรีฟเวอร์เพศเมียมีอาการขาหักถูกนำตัวส่งรักษาค่ะ
ค่ะ ค่ะ
หลังจากพลัดตกจากรถกระบะที่กำลังวิ่งอยู่บนทางด่วนใกล้กับด่านเก็บเงินปากน้ำ2บนทางด่วนกาญจนาภิเษกบางพลีสุขสวัสดิ์ฝั่งมุ่งหน้าบางพลีในพื้นที่ตำบลบางเมืองใหม่อำเภอเมืองสมุทรปราการนะคะโดยสุนัขตัวนี้ได้ตกลงจากรถค่ะแล้วก็เจ็บขาเดินไม่ได้
ค่ะ
จึงล้มตัวลงนอนบนเลนด้านซ้ายของถนนขณะที่รถยนต์ซึ่งแล่นตามหลังมาก็ได้ชะลอความเร็วแล้วก็ได้จอดบังไว้ไม่ให้รถที่แล่นตามหลังมาชนสุนัขนะคะ
ค่ะ
ต่อมาเจ้าหน้าที่กู้ภัยทางด่วนนะคะจึงเข้ามาช่วยกันอุ้มสุนัขตัวนี้ขึ้นรถมาไว้ที่ด่านเก็บเงินค่ะ
จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็นำตัวสุนัขตัวนี้ไปรักษาที่โรงพยาบาลสัตว์นะคะพร้อมกับฝากประชาสัมพันธ์ว่าหากท่านใดที่พาสุนัขขึ้นรถแล้วก็ผ่านไปบนทางด่วนกาญจนาภิเษกบางพลีสุขสวัสดิ์ด่านปากน้ำหรือจุดสังเกตก็คือด่านเก็บเงินใกล้ๆกับช้างสามเสียนสมุทรปราการให้ติดต่อเจ้าหน้าที่เลยนะคะเพื่อที่จะได้มารับสุนัขคืนขณะเดียวกันค่ะเจ้าหน้าที่ก็ได้ถ่ายรูปสุนัขตัวนี้ลงโซเชียลเพื่อตามหาเจ้าของแล้วนะคะซึ่งล่าสุดเมื่อวานนี้เจ้าของสุนัขก็ติดต่อมาแล้วแล้วก็แจ้งว่าเดี๋ยววันนี้แหละจะไปขอรับคืนนะคะซึ่งในวันเกิดเหตุเนี่ยนำสุนัขตัวนี้ขึ้นรถไปเดินทางไปจะไปที่จังหวัดจันทบุรีค่ะแต่ปรากฏว่าหันมาอีกทีเนี่ยหายไปจากท้ายรถแล้วนะคะก็พยายามขับย้อนเส้นทางมาแต่ก็ไม่พบจนกระทั่งทราบข่าวจากญาติแล้วก็ข้อมูลในโลกโซเชียลมีเดียนี่แหละค่ะ
ค่ะ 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 เชื่อว่าเจ้าของสุนัขตัวนี้เนี่ยดีใจเป็นอย่างมากเลยนะคะเพราะว่ายังเห็นคนไทยเนี่ยมีน้ำใจแล้วก็ช่วยเหลือเพื่อนร่วมโลกด้วยค่ะ
ค่ะ เจ้าของเองก็